ครับ ผมก๊อฟธนวัฒน์นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินอยู่บริษัทหนึ่งครับ วันนี้ผมรับคำท้านะครับ จากบริษัทหนึ่งที่ชื่อว่า Sasunsa นะครับเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเผาผลาญพลังงานนะครับ คนอ้วน คนที่มีหน้าท้องออกกำลังกาย แล้วก็ไม่มีกล้ามเนื้อสร้างยากนะครับเขาบอกว่าตัวนี้ดีนะครับ แค่แกะฉีกซองใส่ปากและจะนำเข้ามาอยู่เมืองไทยอีกไม่กี่วันนี้นะครับ แล้วเขาจะเปิดรับตัวแทนจำหน่ายมากมาย แล้ววันนี้คำท้านี้ผมรับไป เพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับ ที่ต้องดูแลตัวเองนะครับ ต้องรักษาตัวเองให้ดูดีนะครับ ดูเผินๆตรงเนี้ยผมก็ดูเหมือนเป็นคนผอมนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่มีความอ้วนมีพูดง่ายๆมีไขมันลงพุงนะฮะเดี๋ยวจะให้เห็นภาพกันนะครับเขาขอให้ผมเนี่ยถอดเสื้อนะครับ เพื่อนๆที่ทำงานผมเห็นอย่าเพิ่งว่ากันนะครับ คือพูดง่ายๆผมรับคำท้าแล้วเขาการันตีว่าการถอดเสื้อครั้งนี้ของผมเนี่ยจะคุ้มค่าจริงๆนะครับ ผมจะมีสัดส่วนที่ดีขึ้นอ่ะนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมลองเปิดต่อหน้ากล้องนะครับ เอางี้ดูนะครับ สัดส่วนผมเป็นแบบนี้นะครับณตอนนี้พุงห้อยลงพุง เดี๋ยวมาดูครับว่าที่ Sasunsa เขาว่าดีนั้นเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาวัดสัดส่วนและติดตามผลลัพธ์กันครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟนะครับ กลับมาอีกครั้งครับ หลังจากรับคำท้าของผลิตภัณฑ์ Sasunsa ตัวเผาผลาญพลังงานจากสวิตเซอร์แลนด์ครับ เวลาผ่านไป 60 วัน สิ่งที่เพื่อนๆได้เห็นตรงนี้ชัดเจนครับว่าเปลี่ยนแปลงไปครับ น้ำหนักผมจาก 80 กว่ากิโล ตอนนี้ลงมาเหลือ 70 กว่า ลดไป 10 กว่ากิโลครับ วันนี้เสื้อผ้าแบบนี้ที่ผมเคยใฝ่ฝันอยากจะใส่ ไม่เคยได้ใส่มานานหนึ่งคลิปแบบนี้ผมกล้าและกลับนำมาใส่ได้ใหม่ วันนี้ครับผมอยากจะไปออกกำลังกายให้มีกล้ามแบบนี้ เพื่อนๆอาจจะได้ติดตามรีวิวของผมแบบนี้อีกต่อไปในอนาคตเร็วๆนี้ครับ ตอนนี้ผมอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆครับมาลองทดสอบเหมือนผม และคุณจะเห็นว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นเป็นเรื่องจริงและดีขนาดไหนครับ